สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ตอบให้เคลียร์ประจำวันนี้นะครับดูเหมือนว่าเรื่องของสถานการณ์ทุเรียนในพื้นที่ภาคตะวันออกปีนี้ค่อนข้างที่จะน่าเป็นห่วงนะครับเนื่องจากว่าปริมาณผลผลิต ทั้งภาคนะครับ 740,000 ตันโดยประมาณนะครับก็ถือว่ามากพอสมควรนะครับเพิ่มขึ้นจากปีที่แล้วประมาณแสนกว่าตัน นี่เป็นสถานการณ์ล่าสุดและความห่วงใยที่เกิดขึ้นทั้งจากผู้ประกอบการชาวสวนและก็ภาครัฐ จะมีการเตรียมการแก้ปัญหาแบบไหนเมื่อวานที่จังหวัดตราดครับคุณผู้ชม ทุเรียนชะนีล็อตแรก เริ่มออกแล้วนะครับที่จังหวัดตราดถือว่าเป็นพื้นที่หนึ่งนะครับที่มีการปลูกทุเรียนชะนีค่อนข้างเยอะผู้ว่าชำนาญวิทย์เตรัตน์นะครับผู้ว่าราชการจังหวัดตราด ลงพื้นที่ไปดูทุเรียนที่ออกผลผลิตนะครับปีนี้ถือว่า ผลผลิตเยอะนะฮะในพื้นที่จังหวัดตราดนะครับ การติดตามสถานการณ์และ ป้องกันทุเรียนด้อยคุณภาพออกสู่ตลาดที่จังหวัดตราดก็เข้มงวดนะครับเมื่อวานไปกันที่สวนของนางละออบุญลอยหมู่ 5 ตำบลอ่าวใหญ่อำเภอเมืองตราด นะครับก็มีการสาธิตการตัดทุเรียนพันธุ์ชะนีที่ออกต้นฤดูกาลนะฮะแล้วก็นำตัวอย่าง มาตรวจเปอร์เซ็นต์น้ำหนักแห้งน้ำหนักแป้งในเนื้อทุเรียนนะครับ น้ำหนักก็ มี ถึง 39.30 นะฮะซึ่งถือว่าผ่านมาตรฐานตามหลักของกรมวิชาการเกษตรที่กำหนดไว้ว่าน้ำหนักแป้งสายพันธุ์นี้ก็คือสายพันธุ์ชะนีนะครับต้องไม่น้อยกว่า 30% นะครับ ผู้ว่าก็ได้มอบหนังสือรับรองการตรวจเปอร์เซ็นต์น้ำหนักแป้งในเนื้อทุเรียน นะครับ ตราดได้ออกมาตรการควบคุมป้องกันทุเรียนด้อยคุณภาพปี 2565 นะครับกำหนดวันเก็บเกี่ยวทุเรียน 5 สายพันธุ์นะครับก็คือพันธุ์กระดุมต้องเก็บเกี่ยว ตั้งแต่ 20 มีนาคมเป็นต้นไปพันธุ์ชะนีนะครับและพันธุ์พวงมณี ต้องเก็บเกี่ยว 10 เมษายนเป็นต้นไปและสายพันธุ์หมอนทองและพันธุ์ก้านยาว ต้องเก็บเกี่ยว 25 เมษายนเป็นต้นไปนะครับหากเกษตรกรจะเก็บเกี่ยวผลผลิตทุเรียนก่อนวันกำหนด ต้องแจ้งผู้นำชุมชนหรืออาสาสมัครเกษตรหมู่บ้านหรือสำนักงานเกษตรอำเภอที่ตั้งแปลงปลูกไว้นะครับ ที่มีพื้นที่อยู่ในเพาะปลูกอยู่ในเกษตรอำเภอนั้นๆนะฮะเพื่อให้เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบป้องกันทุเรียนด้อยคุณภาพหรือว่าทุเรียนอ่อนออกสู่ตลาดนะครับ ซึ่งสำนักงานเกษตรจังหวัดตราดร่วมกับสำนักงานเกษตรอำเภอเมืองจังหวัดตราดก็มีแผนให้บริการตรวจเปอร์เซ็นต์น้ำหนัก แป้ง ในเนื้อทุเรียนสายพันธุ์ชะนีเพื่อกำหนดระดับความสุกแก่ ของทุเรียนพันธุ์ชะนีในพื้นที่อำเภอเมือง จังหวัดตราดกับเกษตรกรด้วยนะครับ ถ้าพูดถึงจังหวัดตราดนะครับทุเรียนพันธุ์ชะนีถือว่าเป็น สินค้าเกษตร ที่ได้รับมาตรฐาน GI นะครับและก็เป็นพื้นที่ ที่ว่ากันว่าเป็นแหล่งเพาะปลูกทุเรียนพันธุ์ชะนีเมื่อให้ผลผลิตออกมาอร่อยมากกว่าพื้นที่อื่นๆติดตามจากรายงานครับ
ดูทุเรียนนะครับชะนีเกาะช้างนะครับ ทุเรียนลูกนี้ยังไม่สุกนะครับเพิ่งตัดเมื่อเช้านะลองนะครับ ถ้า เนื้อมันไม่เหลืองเหมือนสุกนะครับมันจะแต่ถามว่าความแก่ 80% นะครับ
ทุเรียนชะนีเกาะช้างจังหวัดตราดจากสวนสารวัตรอดุล ลูกนี้สุก80%แต่หากสุกเต็มที่เนื้อทุเรียนที่จะได้
ทุเรียนมันมีตำหนิครับ
จะมีสีเหลือง
แก่เจ้าของ
สารวัตรอดุลทำสวนทุเรียนมากว่า 20 ปี
ถ้าไม่มีเคมีเลย
บนเนื้อที่ 18 ไร่
สมัยนี้ นะครับ
มีวิธีการเพาะปลูกทุเรียนให้ได้คุณภาพ
พอมี ชะนีเกาะช้าง นะว่าผมต้องไว้
คือเน้นทำเกษตรผสมผสานชีวภาพเป็นหลัก ไม่เน้นสารเคมีมากเกินไป และด้วยพื้นที่การเพาะปลูกจนได้รับเครื่องหมาย GI
อันนี้เราถือว่าเป็นรุ่นแรก
ครับจริงๆแล้วทุเรียนชะนีเกาะช้างครับ เขาก็ปลูกมาตั้งสมัยคุณพ่อคุณแม่นะครับนะฮะดึกดำบรรพ์แล้วก็ ทุเรียนสวนผมนี่ก็60 กว่าปีแล้วครับนะเพราะว่าพ่อแม่ได้ปลูกมานะครับถามว่าทำไมมัน ไม่เหมือนที่จังหวัดอื่นหรืออำเภออื่นนะครับเพราะว่ามันเป็นที่พื้นที่นะเป็นที่พื้นที่ เป็นพื้นที่ของอำเภอเกาะช้างเราเพราะว่ามีน้ำทะเลล้อมรอบนะ มันเป็นพื้นที่ดินที่เป็นดินภูเขาไฟนะครับมันจะพิเศษจากที่อื่นนะครับเพิ่งได้รับ GI นะเพราะว่า GI เนี่ยเพิ่งได้รับมาเพิ่งปีที่แล้วนะครับต่อสู้กันมาหลายสิบปีกว่าจะได้ GI นะ ทุเรียน GI ของชะนีเกาะช้างนี่เพิ่งได้รับมาบนเกาะช้างก็เพิ่งได้18สวนนะใน18สวนเนี่ยก็มีสวนผมอยู่ใน18สวนด้วยนะครับ จุดเด่นของการได้รับ GI ก็เป็นเขาเรียกการบ่งชี้ของภูมิศาสตร์นะครับเป็นเอกลักษณ์ของชะนีเกาะช้างเป็น บางบานบ่งชี้ของภูมิศาสตร์นะครับเป็นแบบนั้นครับเป็นเอกลักษณ์จะเอาจังหวัดอื่นที่อื่นมาเทียบก็ไม่ได้นะมันเป็นเอกลักษณ์ของชะนีเกาะช้างแบบนั้นครับ ถนนรอบเกาะยังทำแสนยากอยู่
ทุเรียนชะนีเกาะช้าง ชาวสวนจะตัดผลผลิตที่แก่เกิน80%
มาเรื่อยๆมาของ
เพราะผลจะออกสีนวลและสีไข่
แต่เมื่อ พวกโลก
แต่หากผลผลิตที่พร้อมรับประทานแบบเต็มร้อย สีจะเหลืองเข้ม เนื้อเหนียวนุ่ม รสชาติดี ทั้งสองแบบยังเป็นที่ต้องการของผู้นิยมรับประทานทุเรียน
สวยเนื้อ
เพราะทุเรียนชะนีเกาะช้าง คุณภาพจะต่างกว่าพื้นที่อื่น
ไม่ต้องลิขสิทธิ์ล็อกเขามีหมายเลขอยู่แล้ว GI เนี่ยทุเรียนชะนีเกาะช้างเป็นทุเรียนที่อร่อยนะเนื้อจะเหลืองออกจำปาเลยครับนะครับถ้าทานเข้าไปเนี่ยเนื้อจะเหลืองเนื้อจะหวานมัน นะ เนื้อเหนียวนุ่มนะเนื้อเหนียวนุ่มหวานมันนะครับเป็นเอกลักษณ์ของชะนีเกาะช้างครับอันดับแรกเลยจะให้ครองใจผู้บริโภคหรือครองใจพ่อแม่ค้านะคือ ต้องทำทุเรียนให้แก่ อย่าตัดทุเรียนอ่อนแค่นั้นนะครับนะแล้วก็ทุเรียนให้เป็นคุณภาพ นะครับ มีรอบต้นมีทุกกิ่งให้ลูกนะ ถ้ามันมีน้อยเราก็เอาไว้บ้างลูกที่ไม่สวยเราตัดทิ้งหมด
การดูแลทุเรียนชะนีเกาะช้าง เพื่อให้ได้ผลผลิตทุเรียนคุณภาพ เริ่มตั้งแต่การสำรวจลูกทุเรียน
หนึ่งถ้าทุเรียนแตกอ่อนปุ๊บนี่พวกเพี้ยไฟเพี้ยแดง
เพื่อให้แต่ละต้น ออกผลผลิตและส่งที่สวย
ยกตัวอย่างนะ นี่ลุงเนี้ยเดี๋ยวต่อไปคงจะตัดทิ้งนะครับเนี่ยแบบนี้ต้องตัดทิ้งเลยครับเพราะไม่สวยแน่พอโตขึ้นมาจะ ลูกจะไม่สวยเลยนะครับ เหมือนแบบนี้นะฮะมันจะตรงๆแบบนี้นะถ้าเอาไว้เนี่ยลูกจะตรงๆแบบนี้
รวมถึงการให้น้ำทุเรียนที่ใช้น้ำจากบนเขา เพราะมีแร่ธาตุทำให้ทุเรียนไม่อมน้ำ
สวนผมเนี่ยเขาเรียกผมจะใช้น้ำที่รดทุเรียนคือใช้น้ำตกมาจากน้ำตกคลองนนทรีนะฮะ มันเป็นน้ำอย่างที่คนโบราณหรือคนปัจจุบันเขาเอาไปพูดกันว่าเป็นน้ำแร่ธาตุอย่างดีนะครับ
ทุเรียนชะนีเกาะช้าง ถูกปลูกในแหล่งดินชั้นดี คล้ายดินภูเขาไฟ ได้แหล่งน้ำชั้นดีจากภูเขา จึงทำให้ทุเรียนที่นี่เป็นที่ต้องการของผู้นิยมบริโภคทุเรียน จะเห็นได้จากยอดการสั่งจองทุเรียน ผ่านออนไลน์ในแต่ละวันที่มีจำนวนมาก จึงการันตีได้ถึงความโดดเด่นของทุเรียนที่นี่ ร่วมชิมความอร่อย เพิ่มความฟิน ผ่านช่องทางออนไลน์ Facebook ทุเรียนชะนีเกาะช้าง สวนสารวัตรอดุล หรือสอบถามได้ที่ 089 253 0075 วัฒนศักดิ์เมืองแทนถ่ายภาพ ปานชัยสารการ ทีมข่าว NBT ภาคกลาง รายงาน
ใครผ่านไปแถวเกาะช้างจังหวัดตราดนะฮะลองไปชิมนะครับทุเรียนชะนีเกาะช้างตอนนี้ออกสู่ตลาดแล้วนะฮะว่ากันว่าอร่อยมากทีเดียวนะครับเพราะว่าด้วยคุณภาพของดินที่นั่นก็ต่างจากที่อื่นนะครับ ผลไม้ในเมืองไทยค่อนข้างเยอะนะฮะยังไงก็ช่วยกันนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกไปปีนี้ ผลผลิตของทุเรียนราวๆสัก 740,000 ตันทั้งภาคนะครับทั้งภาคตะวันออกที่มีการคาดการณ์กันจะออกสู่ตลาดแต่ว่าเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาทางกลุ่มผู้ประกอบการ ส่งออกทุเรียนและผู้ประกอบการทุเรียน ทั้งระบบนะครับก็มีการหารือกันเพื่อเตรียมการแก้ปัญหาสถานการณ์ผลไม้ล้นตลาดที่มันอาจจะเกิดขึ้นในปีนี้นะครับก็ใช้เวลานานพอสมควรนะครับแล้วก็พูดคุยถึงเรื่องของการส่งออกนะฮะหนึ่งสิ่งที่มีการพูดคุยกันมากก็คือเรื่องของการส่งออกที่กำลังเป็นปัญหาในขณะนี้ รถไฟ จีนลาวยังส่งไม่ได้นะครับเพราะว่าตู้ที่ใช้สำหรับขนส่งทุเรียนโดยเฉพาะตอนนี้ยังไม่มีนะครับจะเสร็จก็ประมาณพฤษภาคมปีนี้ซึ่งไม่ทันแน่นอนส่วนเรื่องการขนส่ง ทางเรือ ตอนนี้ก็ยังมีปัญหาเรื่องของตู้คอนเทนเนอร์เช่นเดียวกับการขนส่งทางรถนะครับเพราะฉะนั้นปีนี้ภาครัฐจะช่วยแก้ปัญหายังไงเพราะว่าที่ผ่านมาช่วงต้นปีมาจนถึงตอนนี้ผู้ประกอบการเองตื่นตัวช่วยเหลือกันเองมาก่อนตลอดนะครับเดี๋ยวพูดคุย กับทาง ตัวแทนผู้ประกอบการทุเรียนมังคุด ในพื้นที่นะครับคุณ ตอนนี้ไลน์คอเข้ามานะครับเพื่อพูดคุยกันพี่มนต์นะฮะขออนุญาตเรียกพี่มนต์ตอนนี้พี่มนต์เข้ามาแล้วสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับ เป็นยังไงบ้างฮะด
สวัสดีทุกท่านคูรับ
เรื่องของปริมาณผลผลิตปีนี้ว่ากันว่าน่าจะค่อนข้างเยอะพอสมควรเตรียมตัวกันยังไงฮะ
ปีนี้ครับ ดินฟ้าอากาศก็ถือว่าเป็นใจนะครับ ในรอบของดอกออกฤดูกาลนี้นะครับ ถือว่าผลผลิตเนี่ยเพิ่มขึ้น ตาม สถิติแล้วก็ตามการเก็บข้อมูลทางสพเนี่ยปีนี้ผลผลิตเพิ่มขึ้นผมว่ามากกว่า 30% ทั้งมังคุดทั้งทุเรียนนะครับเมื่อเทียบจากปีที่แล้วครับ
เห็นบอกว่าปีนี้เราประเมินกันเรื่องของการส่งออก มันน่าจะกระทบกับผู้ประกอบการและชาวสวน เป็นยังไงบ้างฮะ
ครับซึ่งดูจากปริมาณที่เพิ่มขึ้นน่ะถ้าเป็นการธุรกิจสมัยก่อนเนี่ยเมื่อยุคก่อนเนี่ยผมว่าเรา น่าจะมีรอยยิ้มกันนะครับแต่พอมาถึงธุรกิจในช่วงสถานการณ์ที่ เรียกว่าเป็นสถานการณ์โลกแล้วกันนะครับของการแพร่ระบาดของโควิดเนี่ยทำให้ทางจีนยังคงความมีมาตรการ zero COVID มาโดยตลอดนะครับตั้งแต่ถ้าได้ยินข่าวก็คือตรงนี้เริ่มต้นตั้งแต่เมื่อ ประมาณช่วงเดือนตุลาปี 64 นะครับที่กระทบกับลำไยไปแล้วนะครับแล้วก็ทุกคนก็หวังว่า จะผ่านช่วงผ่านโอลิมปิกฤดูหนาวไปก็จะดีขึ้นแต่ถามว่าสถานการณ์แนวโน้มเนี่ยมีปัจจัยอื่นๆที่เข้ามา เรียกว่าเป็นอุปสรรคมากยิ่งขึ้นนะครับทำให้ทางตอนนี้ทั้งผู้ประกอบการเองหน่วยงานราชการรวมถึง ภาคทางเกษตรกรนะครับผู้ผลิตชาวสวนเองก็กังวลแล้วก็วิตกอย่างมากนะครับด้วยมาตรการที่ถือว่าเข้มข้น นะครับแล้วก็ยิ่งมีมาตรการการตรวจเข้มทั้งทางภาค ทางต้นน้ำนะครับทางกลางน้ำแล้วก็ตรวจไปจนถึงปลายทางนะครับตอนนี้หน้าด่านสินค้าก็มีการวางระบบมาตรการเข้มข้นยิ่งขึ้นนะครับ
ตอนนี้ผู้ประกอบการส่วนใหญ่ใช้วิธีการส่งสินค้าไปจีนใช้ยังไงบ้างฮะ
ครับก็ ที่ผ่านมาทางชิปปิ้งแนะนำแล้วว่าหลีกเลี่ยงทางบกควรหลีกเลี่ยงทางบกแต่ว่าด้วยข้อจำกัดของผลไม้นะซึ่งเป็นของสดมันเป็นในส่วนของตัว perishable product เนี่ย ซึ่งเกิดการเน่าเสียแล้วก็การคงรักษาสภาพเนี่ยได้ระยะเวลาหนึ่งนะครับด้วย การใช้นวัตกรรมต่างๆหรือว่าการใช้ตัวน้ำยาช่วยยืดอายุแล้วก็บรรจุภัณฑ์ที่ช่วยถนอมเนี่ยถามว่าทำได้ในแค่ ควบคุมความสดแล้วก็คุณภาพได้ระยะหนึ่งพอมาเจอผลกระทบเรื่อง การเข้าด่านทางบกที่ใช้เวลาค่อนข้างยาวนานนะครับถามว่ายาวนานขนาดไหนยาวนานมากกว่าเดิมถึง 2-3 เท่ารวมถึงค่าขนส่ง
ครับ
ค่าระวางค่าไฟนะครับทุกอย่างตรงนี้ มีการปรับตัวสูงขึ้นแล้วก็ที่สำคัญก็คือมีการผันผวนด้วยทำให้ทางผู้ประกอบการเองก็ตั้งต้นทุนในการผลิตเพื่อจะส่งขาย ได้ไม่แม่นยำนะครับมีการคลาดเคลื่อนผิดพลาดแล้วก็เสียหายขาดทุนกันค่อนข้าง ถือว่าเป็นเกือบ 100% นะครับที่ขาดทุนกันนะครับ
ครับ
ในช่วงนี้ครับ
พี่มนต์ฮะเรื่องของการไปรอเข้าด่านเนี่ยครับทางฝั่งทางการจีนเขามีมาตรการ ค่อนข้างเข้มข้นกว่าเดิมเหรอฮะ
ครับ ถือว่าถ้าเทียบกับปีที่แล้วก็เข้มข้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็ ยิ่งการแพร่ระบาดในช่วงระลอกที่มีการแพร่ระบาดนะครับก็จะมีการเข้มข้นเพิ่มขึ้นเป็นพิเศษนะครับโดยการใช้ตัวเครื่องมือตรวจจับ ค้นหาเชื้อโรคตามจุดผลิตภัณฑ์ต่างๆตามตู้คอนเทนเนอร์สินค้าหรือแม้แต่กระทั่งในตัว บุคลากรหรือพนักงานที่เกี่ยวข้องกับการขนส่งสินค้าทั้งหมดนะครับก็มีการตรวจเข้มใช้ ระบบการ ตรวจคัดกรองเข้มข้นมากขึ้นทำให้เกิดการล่าช้านะครับและเกิดการล่าช้าที่หน้าด่านแล้วก็ติดเป็นคอขวดสะสมมาโดยตลอด
กรณีนี้นะฮะถ้าสมมติตรวจเจอนะฮะเชื้อโควิดอะไรก็ดีอาจจะเป็นเชื้อตายอะไรก็แล้วแต่เนี่ยกรณีที่เกี่ยวข้องกับโควิดเขาทำลายทิ้งหมดเลยไหมฮะ
คือมีสองส่วนนะครับมีส่วนที่ตรวจพบเจอในตัวสินค้าผลไม้เองเลยแล้วก็มีในส่วนของถ้าเป็นการตรวจพบเจอในส่วนของตัว ลักษณะของตัวอุปกรณ์หรือวัสดุที่ขนถ่ายครับก็จะ มีการคัดแยกออกไปนะครับแล้วก็ทำลายมีการพ่นยาฆ่าเชื้อแล้วก็มีการทำลายครับในบางส่วนมีการทำลายครับ
เขาเข้มงวดเรื่องโควิดที่จะเข้าประเทศเขาขนาดนั้นมากขนาดนั้นเลยฮะในเมื่อประเทศเขาอันนี้เราไม่ได้ว่าใครนะในเมื่อเรายังเห็นข่าวว่าในประเทศเขาก็ยังมีการแพร่ระบาดอยู่ถึงขนาดปิดเมืองบางเมืองอันนี้มันถือมันเป็นมาตรการเข้มข้นมากเกินไปไหมฮะ
ใช่ครับผมก็ถ้าเกิดจะทางฝ่ายทางมุมผู้ประกอบการนะครับ มาตรการที่ทางจีนวางกำหนดไว้ครับ มันมีทั้งส่วนของการผมก็เห็นชอบด้วยนะครับก็คือถ้าเป็นในส่วนของการป้องกัน การแพร่ระบาดเป็นการปนเปื้อนแล้วก็เป็นการป้องกันในระบบ ของทางจีน คือ เรามองว่าตอนนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นคือ ประมาณ 70% ที่ของผู้ประกอบการที่ส่งสินค้าไปแล้วไม่ปนเปื้อนไม่ตรวจพบคือเป็นคลีนขาวสะอาดมาลงการผลิตเนี่ยได้รับการรับรองแล้วก็ได้รับมาตรฐาน ในส่วนของผู้ประกอบการกลุ่มนี้ ก็ต้องติดร่างแหแล้วก็เสียหายตกในภาวะขาดทุนไปด้วยตรงนี้ที่ว่าผมว่ายังขัดแย้งอยู่ยังเป็นข้อที่อยากจะขอ คำชี้แจงแล้วก็การเสนอแนะหรือว่ามีแนวทางในการ ช่วยหาระบบรับรองสนับสนุนกลุ่มผู้ประกอบการที่มีมาตรฐานจากต้นทางที่ดีมีการรับหรือมีการรับรองจากหน่วยงานต่างๆแล้วเนี่ยผมว่าอยากจะขอโอกาสให้กับผู้ประกอบการกลุ่มนี้ได้นำสินค้าเข้าไปขายแล้วก็ได้ตามปกติครับ
ดูเหมือนว่าภาครัฐที่ผ่านมาเองพยายามช่วยแก้ปัญหาด่านโน้นปิดไปช่วยเจรจาด่านนี้ปิดไปช่วยแก้ปัญหาให้คือที่ผ่านมามันยังไม่ถูกจุดหรือว่ามันยังไงฮะ
ลักษณะของการประกาศปิดนะครับผมก็อยู่ในเหตุการณ์เนาะอันนี้ต้องเล่าให้ฟังเพราะว่าเราเจอภาวะการประกาศปิดแบบฉุกเฉิน นะครับถามว่าเอาแล้วคุณผลิตไปทำไมในเมื่อด่านมันปิด คือตอนที่ผลิตเราไม่ทราบคือเราไม่ทราบว่าด่าน เขาจะปิดหรือเปล่าเพราะว่าในช่วงนั้นคืออย่างสมมุติว่าพอมีการเริ่มผลิตสินค้าเนี่ยเราก็จะเช็คกับทางชิปปิ้งและชิปปิ้งก็จะชี้แนวทางว่าโอเคคุณควรจะไปด่านนี้ตอนนี้ยังปลอดภัยอยู่มีการเปิดแล้วก็ไม่แน่นมากเราก็เลือกที่จะไปแต่พอ ในช่วงที่เราปิดตู้สินค้าคอนเทนเนอร์แล้วกำลังระหว่างเดินทางเนี่ย เกิดภาวะประกาศฉุกเฉินปิด เราก็ไม่สามารถแก้ไขอะไรได้แล้วตอนนี้คือทุกอย่างสินค้าได้ถูกผลิตไปแล้วต้นทุนเราเกิดขึ้นแล้วนะครับวัตถุดิบแรงงานค่าขนส่งเราได้มีการลงทุนแล้วก็จ่ายค่า ในส่วนของ ลงทุนการผลิตสินค้าไปแล้วนะครับตรงนี้เราก็แก้ไขอะไรไม่ได้จะถอยหลังก็ไม่ได้เดินหน้าก็ไปต่อไม่ได้มันก็ติดชะงักไปหมด ครับ
สมมตินะฮะสมมติตอนนี้ทุเรียนยังถือว่าเพิ่งต้นฤดูกาลถ้าสมมติณตอนนี้ ตัวแทนภาครัฐเองเดินตรงไปที่จีนไปคุยกับผู้นำเขาเลยบอกว่าอ่ะโอเคตอนนี้ผลไม้เราที่จะส่งมาที่จีนเนี่ยมันกำลังออกช่วงนี้ขอให้มีเลนพิเศษเฉพาะระบายผลไม้ของไทยไปที่จีนโดยเฉพาะอันนี้โดยเฉพาะนะฮะอาจจะใช้ด่านใดด่านหนึ่งก็ได้แล้วทีเนี้ยเราก็ตรวจเข้มกรณีแบบนี้มันจะช่วยแก้ปัญหาได้ทั้งระบบไหมฮะ
ช่วยได้แน่นอนครับถ้าอย่างที่ผมเรียนแจ้งไปว่าถ้าผู้ประกอบการหรือล้งที่มีคุณภาพได้รับการรับรองเนี่ย
อืม
เรา ต้องหาระบบมาสนับสนุนต้องเพิ่ม ช่องทางการระบายสินค้าให้กับกลุ่มเหล่านี้เพื่ออะไรเพื่อให้เกิดการโฟลว์และไม่เกิดการสะสม
อืม
พร้อมทั้ง มันจะไม่เกิดผลกระทบกับภาพรวมคล้ายๆกับ ถ้าเป็นภาษาชาวบ้านเขาบอกว่ามันถ้ามันเน่าก็ต้องยกเหมาเข่งก็คือต้องทิ้งทั้งหมดแต่ว่าผมว่าก็เลยอยากจะแบ่งสัดส่วนว่าโอเคส่วนไหนที่ตรวจพบเราก็จะคัดแยกออกไปนะครับทำการทำระบบมาตรฐานอะไรคือทุกตู้นะครับผมเคยได้พูดคุยกับพรรคพวกกันที่เป็นผู้ประกอบการเนี่ยถ้าเกิดเขาตรวจเจอเขายอมรับนะครับยอมรับยอมปิดลายผลิตทั้งหมดยอมที่จะกักตัว ยอมที่จะเสียหายในส่วนนั้นนะครับ ตรงนี้คือถ้าเกิดว่ามีการตรวจพบจริงเขายอมรับแต่ว่าในส่วนของผู้ประกอบการที่ ผลิตสินค้าไปแล้วไม่ได้ตรวจพบหรือว่าเรียกว่าเป็นโควิดเป็นศูนย์อยู่แล้วนะครับไม่ตรวจพบแม้กระทั่งศัตรูพืชไม่ตรวจพบเชื้อโควิดตรงนี้ต้องหาระบบมาสนับสนุนรับรองหรือว่าเป็นลักษณะของ เรียกว่า green lane หรือเลนพิเศษหรือว่าจะเป็นช่องทาง เส้นทางช่องไหนก็ตามหรือว่าเป็นช่วงเวลาไหนหรือ เงื่อนไขพิธีสารไหนที่จะเอามาใช้ปรับกับ กลุ่มผู้ประกอบการที่ได้มาตรฐานแล้วจริงๆนะครับตรงนี้ก็ผมว่ามันจะอยู่ ในธุรกิจการค้าที่ค่อนข้างจะยุติธรรมมากกว่านี้นะครับ
ในมุมมองของพี่นะฮะพี่มองว่า ผู้นำระดับไหนเช่นนายกรัฐมนตรีรองนายกหรือรัฐมนตรีหรือข้าราชการที่จะไปเจรจากับจีนถึงจะเห็นผลในทันทีฮะ
ตรงนี้ผมว่าจริงๆแล้วนะ ในส่วนของผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่ครับในส่วนไม่ว่าจะเป็นกระทรวงการค้าต่างประเทศกระทรวงพาณิชย์หรือ กระทรวงต่างๆที่เกี่ยวกับ การผลิตสินค้าเพื่อเกษตรเนี่ย
อืม
ผมว่าท่านใดก็ได้ แต่ถามว่าท่านมีข้อแลกเปลี่ยนที่ดีพอที่จะไปเจรจากับเขาหรือยัง
อืม อืม
อะไรบ้างที่จะไปแลกเปลี่ยนเพื่อขอเงื่อนไขในการผ่อนผันผ่อนปรนหรือยืดหยุ่นให้กับสินค้าเกษตรในฤดูกาลซึ่งเป็น
อืม
ถือว่าเป็นพืชเกษตรระดับโลกเลยนะครับ
อืม
ในส่วนของทุเรียนกับมังคุด นะครับ
อืม
แล้วก็ ตรงนี้ ผมว่าเป็นท่านใดก็ได้เข้าไปเจรจาเถอะครับแต่ว่าท่านต้องมีข้อแลกเปลี่ยนที่ดี
อืม
แล้วหรืออย่างที่จะเหมาะสมไปเจรจากับทางฝั่งจีนนะครับท่านต้องคิดตัวหลายอย่างอันนี้คือในส่วนรายละเอียดเชิงลึกผมก็
ครับ อ่า
ไม่สามารถอธิบายได้
ครับ
ตรงนี้
กรณีเรื่องของการส่งสินค้าทางเรือกับทางรถไฟตอนนี้ได้ยังฮะบี
ทางเรือได้ครับ
อืม
ทางเรือจะโฟลในส่วนของการเขาเรียกว่า ในช่วงของ เส้นทางเนี่ยโฟลครับ
ครับ
ลงเรือไป อยู่บนทะเลเนี่ยโอเคอาจจะมีโอกาส delay บ้างตามสภาพอากาศ
อืม
นะครับแล้วก็ตอนขึ้นหน้าด่านก็ถือว่ามาตรการตรวจก็ใกล้เคียงกันนะครับ
อืม
ไม่ใช่ว่ามาตรการตรวจ จะหย่อนไปกว่าทางบกนะครับเพียงแต่ทางบกเนี่ยลักษณะของเขาคือจะเป็นเลนเดียวนะครับเป็นเลนสวนเป็นลักษณะของคอขวดนะครับคือเข้าไปแล้วก็คือมันถอยไม่ได้กลับไม่ได้แต่ทางเรือเขายังมีคือลักษณะของการเดินทางมันยังมีหลายสายนะครับหลายรูติ้งที่เข้าไปได้ทางเรือก็
ครับ
ทางมีท่าเรือหลายท่าที่เป็นทางเลือกนะครับมาตรการการตรวจก็ถือว่า
อืม
มีมาตรการการตรวจที่ใกล้เคียงกันนะครับเพียงแต่ว่าที่ผ่านมามันจะเกิดการสะสมในช่วงที่ผลผลิตสินค้า
ครับ
ของจากประเทศอื่นๆนะครับเข้ามาสะสมกันอยู่ที่หน้าด่านทางเรือตรงนั้นเราก็จะมีอุปสรรคอีกอย่างหนึ่งที่จะมากระทบกับผลไม้ ในช่วงที่ เกิดการกระจุกตัวในการผลิตสินค้านะครับ
ครับมีเวลาสั้นๆอีกนิดนึงครับพี่มนต์ตอนนี้ผลผลิตทุเรียนเพิ่งต้นฤดูกาลเรามองว่าภาครัฐจะต้องเตรียมหรือ หาทางสำรองในการแก้ปัญหายังไงครับเพราะว่าหลายคนก็มองว่าปีนี้มันอาจจะกระทบจริงๆสำหรับการส่งออก
ครับก็ที่ผ่านมาเนี่ยเราได้มีการประชุมกัน เรียกได้ว่าประชุมกันโดยมาโดยตลอดนะครับประชุมหารือวางแนวทางการมาตรการการป้องกันเชื้อโควิดต่างๆเนี่ยเพื่อไม่ให้ปนเปื้อนมาในสินค้าอันนี้ดีแล้วครับแต่ในส่วนของตัวสำคัญที่สุดเลยคือ
อืม อืม อืม
ช่องทางการระบายสินค้า
อืม
ที่หลากหลายเพิ่มมากขึ้นนะครับ นอกเหนือจากสัดส่วนที่ผู้ประกอบการส่วนมากก็คือทำกันเป็นตลาดจีนเราก็จะมีช่องทางอื่นๆที่จะส่งออกไปได้นะครับตามมาตรฐานเงื่อนไขของแต่ละประเทศ และที่จะแก้ไขที่ผมว่าที่จะเห็นผลได้เร็วที่สุดก็คือการ กำลังซื้อในประเทศไทยผมยังเชื่อว่ามีกำลังซื้อพออยู่นะครับซึ่ง ติดอยู่ที่ว่าต้นทุนของการผลิตต้นทุนของการขนส่งต้นทุนของบรรจุภัณฑ์วัสดุอุปกรณ์ต่างที่ปีนี้สูงขึ้น 10-20% ในทุกภาคส่วนนะครับตรงนี้ที่จะเป็นยังเป็นอุปสรรคในการกระจายสินค้าภายในประเทศอยู่นะครับ
อืม อืม
ตรงนี้ก็คือถ้าเรามีมาตรการในการตรึงราคาของค่าระวางค่าขนส่งหรือว่ามีโปรโมชั่นมีโปรแกรมแพ็กเกจอะไรก็ตามที่เราเข้ามาสนับสนุนให้มีการ
อืม อืม
ไม่เพิ่มต้นทุนในการผลิตเนี่ยครับตรงนี้ผมว่ายังสามารถระบายกระจายออกไปได้แล้วก็ที่สำคัญก็คือทางภาคเกษตรก็ยังได้รับราคาที่เหมาะสมกับคุณภาพแล้วก็เป็นธรรมนะครับ
ครับเอาละครับขอบคุณพี่มนต์นะฮะรายละเอียดนะครับก็เชื่อว่าหลังจากนี้รัฐเองก็น่าจะหาทางช่วยเหลือทั้งผู้ประกอบการทั้งเกษตรกรนะครับ ครับขอบพระคุณมากครับ
ครับผมครับขอบคุณพี่ไพกรมครับ
ครับพี่มนต์นะฮะกมลภูมิพงษ์ไทยนะครับตัวแทนผู้ประกอบการส่งออกทุเรียนมังคุดนะครับก็ได้เห็นในหลายแง่มุมนะครับช่วงนี้ เราพยายามนำเสนอเรื่องทุเรียนนะครับเพราะว่า ประเมินแล้ว กันนะครับประเมินกันว่าน่าจะมีผลกระทบ โดยเฉพาะในเรื่องของการส่งออกนะเพราะหนึ่งคือผลผลิตออก มากกว่าเดิมเนี่ยแสนกว่าตัน เส้นทางช่องทางการระบายสินค้ามันแทบจะติดขัดเกือบทั้งหมดนะครับอย่างที่พี่มนต์บอกไปการขนส่งโดยรถมันก็จะไปติดอยู่หน้าด่านนะครับมาตรการซีโร่โควิดของจีนที่กำหนดขึ้น ทางเรือก็ไปได้ทางรถไฟยังไม่ได้นะครับ เพราะว่ายังไม่มีตู้ที่ใช้สำหรับขนส่งทุเรียนนะครับโดยเฉพาะนะครับอีกหนึ่ง ช่องทางที่ผู้ประกอบการมองก็คือทุเรียนแปรรูปหรือว่าเป็นทุเรียน freeze เนี่ยนะฮะ freeze dry ก็น่าสนใจนะครับเดี๋ยวต้องรอดูนะครับมาตรการภาครัฐที่จะออกมาช่วยเหลือเพราะว่าตอนนี้เพิ่งจะต้นฤดูนะครับยังมีเวลาปรับตัวแก้ปัญหาแล้วก็แก้สถานการณ์กันทันก็ฝากไว้ด้วยสำหรับปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นในปีนี้กับทุเรียนไทยครับตอบให้เคลียร์หมดเวลาลงแล้วลาไปก่อนสวัสดีครับ